ทำไมถึงได้มาอยู่ออสเตรเลีย มีคำถามนี้อยู่ในใจของตัวเองหลายครั้ง คนที่ได้อยู่ต่างแดนเคยสงสัยเหมือนกันไหมคะว่า เอ๊ะ เพราะอะไรกัน เราถึงได้ถูกส่งไปในประเทศนั้นๆ เราอาจจะมองว่ามันเป็นความบังเอิญหรือเปล่า ในสถานการณ์ชีวิตของเรา แท้จริงแล้วมันไม่มีอะไรบังเอิญในชีวิตเราเลยค่ะ เราทุกคนแค่เดินไปตามกฎของธรรมชาติที่ไม่มีอะไรที่ลี้ลับเลย มีแค่เรารู้กับไม่รู้ เชื่อกับไม่เชื่อ ชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามความเชื่อที่เรามีอยู่ในหัวนั่นเอง หลังจากที่ครูแอ้ได้มาศึกษาเกี่ยวกับกฎของจักรวาลอย่างจริงจัง โดยเฉพาะเรื่องของกฎแรงดึงดูด Law of Attraction เนี่ย พอได้รู้ว่ามันทำงานยังไง ถึงกับขนลุกร้องไห้เลย โอ้ นี่ฉันใช้กฎนี้มาตลอดเลยหรือนี่ ที่ได้มาอยู่ออสเตรเลียเนี่ย ก็เพราะว่าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ที่ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย ชีวิตของครูแอ้ก็ปกติธรรมดา ในหัวในใจของเราน่ะ มันคิดตลอดว่ามันคงจะดีนะ ถ้าได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดน และเมื่อถึงเวลาจักรวาลก็จัดสรรมาให้ ในตอนนั้นที่คิดไว้คืออยากไปโซนยุโรป แต่จักรวาลก็จัดสรรสิ่งที่ดีกว่าสำหรับครูแอ้ส่งมาที่ออสเตรเลีย ดินแดนแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาล ประชากรยังไม่มาก ยังเจริญเติบโตไปได้อีกมาก เป็นประเทศที่คนทั่วโลกอยากจะมาแม้กระทั่งคนยุโรปก็ย้ายมาอยู่ที่นี่กัน ปัจจุบันครูแอ้ก็ได้เป็นออสเตรเลีย citizen เป็นพลเมืองของที่นี่ไปเรียบร้อยแล้ว คือโชคดีมากๆเลยนะคะ อยากรู้วิธีการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ก็สามารถทักทายสอบถามครูแอ้มาได้นะคะ ขอให้โชคดีได้ทำในสิ่งที่รักอย่างอิสระและมีความสุขกันทุกคนนะคะ ครูแอร์ออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ